สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูผัดถั่วงอกเต้าหู้นะคะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้ว เราก็เอากระเทียมกับหอมแดงที่เราตำนะคะ เอามาเจียว มาเจียวนะคะ เราจะเจียวให้มันกรอบๆนะคะทุกคน นี่พอกรอบแล้ว นี่เราเจียวไปแล้วนะคะ นี่ เนี่ย หอมกับกระเทียมกรอบแล้วมันจะหอมมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ใส่เต้าหู้ไปเลยนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ปลานะคะทุกคน เราเอามาหั่นเป็นชิ้นเนาะ ให้มันบางๆสักนิดนึง มันจะได้เข้าเนื้อ เวลาเราผัดนะคะ มันจะเข้าเครื่องปรุงเนาะ ถ้าเอาก้อนใหญ่เลยมันก็ไม่เข้า กินไม่อร่อยค่ะทุกคน นี่เราก็จะมาผัดกับหอมแดงกับกระเทียมที่เราเจียวกรอบๆนะคะ มันก็จะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกค่ะทุกคน นี่ เราก็มาผัดก่อนนะคะ ผัดให้ถั่วงอกมันยุบก่อนค่ะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆ จนถั่วงอกยุบนะคะทุกคน นี่เราก็มาปรุงก่อน เราใส่น้ำปลานะคะทุกคน ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วเราก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่รสดี แล้วเราก็เติมน้ำตาลนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคนให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะคะทุกคน ถั่วงอกก็จะยุบลงไป นี่มันก็จะเข้านะคะทุกคน ทีเนี้ยเราจะให้มันมีน้ำสักนิดนึง เราก็เติมน้ำเข้าไปนะด้วยนะคะทุกคน เราไม่ต้องเติมเยอะนะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ นี่ถั่วงอกมันเริ่มยุบแล้วนะคะทุกคน นี่ไง นี่ แล้วก็ผัดไป เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นไงคะทุกคน น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน